เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยครับ อยู่ผมในเกม Ragnarok Online เซิร์ฟเวอร์ Prontera นะเซิร์ฟเวอร์เราเป็นเซิร์ฟเวอร์คลาสสิก 5.0 รองรับ 2 ระบบทั้ง PC และ Android ครับ ก็ ต่อจากคลิปวิดีโอที่แล้วเลยนะครับผมนะ อันนี้คือแบบ แค่หยุดคลิปไว้นะมันจะได้แบบคอนเทนต์ 2 คลิป ก็ Mushroom Lucky เนี่ยผมไม่แน่ใจนะว่า V เท่าไหร่ เพราะว่าหน้าเว็บเนี่ยยังไม่ได้อัปเดต เพราะว่า เซิร์ฟมันเพิ่งเปิดมานะ ก็เดี๋ยวลุยเลยแล้วกัน จริงๆอะผมแบ่งทุนไว้ 20M 20M เอ้ยมัน กดทีเท่าไหร่วะ ทีละ M แต่ว่าเดี๋ยวผมมาจัด 30 ทีเลย เดี๋ยวผมเก็บไปก่อน 3M จริงๆผมกะไม่ได้ไปได้นะคลิปวิดีโอที่แล้ว แต่มัน แหมดวงมันดีอะนะ โอเค 30 เปิด เดี๋ยวมาดูกันว่า มีของ rare อะไรบ้าง แต่ต้องไอที่เปิดไปเนี่ยผมว่ายังไม่ใช่ของ rare หรอก คือเขาการันตีในกระดานหนึ่งจะมีของ rare ที่พูดมา แต่ผมจะเหมาทั้งแถบหนึ่งก็คือ เอาแถบไหนสักแถบเนี่ย ผมว่านี่ดีกว่าผมว่าสองแถวเนี้ยยาวไปเลยสามแถวเนี้ยยาวไปเลย เนี่ยเดี๋ยวผมเปิด3แถวอย่างเงี้ย พอปะวะมันถึง30ป่ะแถวละ10พอดีเนี่ยผมจะเอา3แถวเนี้ย ผมจะเอา3แถวเนี้ยไล่ยาวไปเลย ดูว่ามีของ rare หรือเปล่า ไป นี่รี status มาแล้ว อันนี้คือของดีเหมือนกันนะ มีราคานะ อันนี้คือมีราคาเลยนะ เอาอันนี้ก็มีราคา อันนี้ก็ล้านกว่า เฮ้ย มีราคาทั้งคู่เลยนะ เนี่ยผมว่าแถวเนี้ยมีกลิ่นแหละ ผมว่าแถวเนี้ยมีกลิ่น นี่ไง มาดิ รูเทพก็มีราคา แจะหู เอ้ย อะไรอะของดีมาเต็มเลยอะ ผมว่าเลือกแถวถูกแล้ว มันจะออกแนวแบบไม่กลางมากแล้วก็ไม่ริมมากนะ คือตัวผมเดินเข้าไปไม่ได้นะ คือผมต้องกดไล่เอาเอง อ๋อ น้ำหนักเกิน90บอก เฮ้ย เกินอะไรอะแล้วดูผมถืออะไรอยู่เนี่ย โอ้โห เดี๋ยวสักครู่นะ แล้วผมเอาวิงอะไรมาวะเนี่ย โอ้ตายละ วิงทั้งวัน มา ลุยต่อ ใส่คอร์สมอไซค์แล้วมันไม่เห็นหัวตัวเอง อ๋อ ผมเดินได้นี่หว่า เดินเข้าไปได้ด้วยวะ คือมันมองไม่เห็นไม่ใช่อะไร ไม่ได้อยากเดินเข้าไปใกล้ ไป มาดิไข่คอร์สได้เปิดแน่นอนอ่ะ ไข่คอร์สได้เปิดแน่นอน ของแรไม่มาสักชิ้นเลยเหรอวะ ไอ้เหี้ย เกินครึ่งแล้วเนี่ย ของแรไม่มาสักชิ้นเลยเหรอ ผมเลือกแถวผิดแน่เลยว่ะ ผมเหมาแถวผิดแน่เลยว่ะไอ้ห่า เหลือ10ใบสุดท้าย10ต้นสุดท้าย โอ้แรกๆของดีมากแต่ของใหญ่นี่ไงของใหญ่ โอ้ มันถือว่าใหญ่ไหมวะ แต่มันไม่แพงแล้วอ่ะไอหูอ่ะแต่คือเปอร์เซ็นต์เอ้ย เดี๋ยวนะ อ๋อนั่นมัน Zeny challenge ผิดแล้ว <laughs> เอ้ยไม่ใช่นะคือที่ผมดูเนี่ยเดี๋ยวต้องเอาคลิปไปตัดแหละที่ผมดูข้อมูลเมื่อกี้นี้มันเป็นของ Zeny challenge นะแต่ผมไม่รู้ว่าในเนี้ยมันมีอะไรบ้างที่เป็นของ rare แต่เนี้ย rare แน่นอนเพราะว่าหน้าเว็บไซต์ยังไม่อัพผมก็ลืมแหม เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แต่ก็โอเคถือว่าได้ของ rare ชิ้นหนึ่งแหละ รวมๆแล้วมันก็อาจจะไม่ได้กำไรหรอกแต่ว่า มันก็ได้คอนเทนต์อยู่ โอเค โอ้โห เหมาตาโอ้โหเอาจริงๆเนี่ยคือของ rare มันยังอยู่นะ คือมีทั้งหมดอ่ะ100ก็คือ 100M นะแต่ผมมาเหมาไปตรงนี้ 30M คือแบบ โอ้โหเสียดายว่ะคือของ rare มันออกมาแค่ชิ้นเดียวอ่ะ แต่ผมไม่รู้ว่าของ rare น่าจะมีประมาณ4อันนะตอนหนึ่งกิจกรรมเนี่ยคิดว่าของ rare นะน่าจะมีประมาณ4แต่ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรบ้างเว้ย โอเคประมาณนี้แล้วกันนะติดลมนะติดลมเดี๋ยวผมแถมให้อีกสักอันดีกว่ามั้ง นะ เอาอีกสักอันไป อีกแค่3อันไปเนี่ยแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย ไปแถวๆเนี้ยแถวๆเนี้ย โอ้โหมีกัมโอ้โห ไม่ติดลมจริงคือพอรู้ว่าไอ้ที่เราเปิดไปเนี่ยมันออกแค่หูเนี่ยคือของแร่มันยังมีอยู่นะในหน้า ใครมาเปิดต่อจากผมเนี่ยคือกำไรหรือเปล่านี่ไม่แน่ใจถ้าของมันไม่ได้แพงก็อาจจะไม่กำไรแหละแต่ถ้าเปิดไวแล้วได้เนี่ยก็อาจจะกำไรอยู่นะ โอเคนะใคร อยากมาลองเล่นนะมาลองลุ้นดูก็มีแบบทุนก็มาเปิดดูแล้วกันอาจจะแบบดวงดีอะนะช่วงแรกๆผมก็ดวงดีนะผมก็ไม่ใช่ได้แค่หูนะผมก็ได้พวกแบบ อันเนี้ย ไอหินตีคอร์สอีลูพวกกุญแจอะไรอย่างเงี้ยได้ รี status ด้วยนะมันก็มีราคาแหละเอาจริงๆเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยผมก็ไม่ได้เสียเยอะ เอาหูไปขายรี status ไปขายอะไรพวกเนี้ย ไปขายก็เจ็บน้อย โอเคเดี๋ยวเปิดผมว่ากำไรอาจจะอยู่ในนี้ ไป แต่ผมไม่น่าเปิดอันนี้เลยว่ะ มันไม่ค่อยมีของสวยๆนี่ใช่ไหม ผมน่าจะเปิดใบอื่นว่ะ แต่ว่าพวก 6% 8% มันออกยากอยู่แล้วไม่ค่อยคาดหวังเท่าไหร่ไม่เป็นไรเปิดให้พ่อค้าใส่เล่นๆแล้วกัน เนี่ยพวกของแรปึ๊บปึ๊บ ไม่ออกเริ่มหยุดตรงนี้ ไหลยากหน่อยนะถ้ามันจริงๆถ้ามันออกมันออกเลยนะมันจะไม่มาหยุดตรงนี้ อันนี้ก็จะ4เปอร์แหละพวก4เปอร์ ป่ะโอ้คลิปนี้ก็ยาวใช้ได้นะ เดี๋ยวนะ ใครดูคลิปก็ต่อจากเอ้ยโหยเคโลเลยปะเนี่ยตามช่องเลย ปะทอเอ้ยมันไหล นี่ไงไหล โอเคสี่เปอร์ เอ้ยแต่ดีถ้าไม่ได้ส่วนหัวก็ถือว่ามันก็ได้ใส่อยู่นะ ส่วนใหญ่มันไม่ค่อยซ้ำนะเนี่ยส่วนหัวส่วนปากอะไรเงี้ยส่วนใหญ่พวกของสี่เปอร์มันก็ค่อนข้างหายากนะ ส่วนใหญ่จะมีส่วนหัวนี่เยอะอะไรเงี้ยโอเคนะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมนะฝากกดถูกใจครับกดติดตามไปด้วยแล้วกันเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับผม